เพิ่นงอมาเพิ่นก็สิเทศน์ให้
ไปตัดอยู่ซื่อใดหญ้า
ฮะ
ไปตัดหญ้าซื่อใด
หม่องศาลาน้อยหลังอันเพิ่นเจียปลาตะเวนออก
อ๋อ อยู่คูสานั่นน่ะ
หม่องหั่นล่ะ แล้วแล้วล่ะ
แล้วแล้ว
บัดนี้สิไปเอาป่าดอกไม้ บางปกบักเงาหูโฮ
เออ บักเงาหูโฮ
ไปที่ได้เคิ่งหนึ่งแล้วล่ะ
<laughs>
ได้หลายเติบอยู่
เออ
เอาหั่นแล้ว
อาจารย์บอกกันผู้ซอยดูไปไล่หมาให้แล้ว บ่ฮู้ไปไปนี่ ฮะ เห็นเขาแบกไม้ไปเลยผู้ซอยดู
น้ำอยู่ไส
ไล่หมา
จังว่าหมา หมาวัดเฮาติ
บ่ หมาทางนอก
อันผู้ติดตามหลวงปู่ใหญ่น่ะ เออ หลวงปู่อินนั่นว่า ฮู้จักตัวเรา อันแม่ใหญ่แพงพะนะ เพียงแอวนี่ล่ะ หมาแดงพะนะ
หมาแดง
มื้อก่อนนั่นสองกอง มื้อละกองสองกอง ผู้เมี้ยนนี่มัน อันใจขาดผู้ขาว่าสิไปหาอาจารย์ตะมื้อวานนี่ที่ศูนย์ไหม
เอ้า บอกผู้ซอยดูแล้ว เดี๋ยวเราไปไล่ให้ เออ
ให้เพิ่นคล้องไว้เนี่ย
เออ
หมาผู้อื่นบ่มาขี้ใส่จัก
หมาผู้ใดผู้นี่ หมาผู้ใดผู้มันเข้ามา
มันก็เอาใส่ดากรถ
เออ เขาเอามาถิ่มติ
แม่น รถเก๋งจอดอยู่
อ๋อ เขาเอาหมามาปล่อยไว้
รถอันนี้ล่ะ
อ๋อ เขาเอาหมามาปล่อยไว้
แม่น
อ๋อ
มันเอาใส่เลยแล้ว
อ๋อ
มื้อสองกอง
เออ
กองหนึ่งมันเอาใส่อันข้างหนึ่ง กองสองนี่มันเอาใส่ดากรถเลย ว่าสิไปหาอันผู้ช่วยดูหมู่นั่นล่ะ ศูนย์หลายแหม
ผู้ช่วยดูล่ะ ผู้เล่าอันไอ้ไล่หมาออกจากวัดได้
จังหวะมันบ่ฮู้จักโตก็เลย อันว่าสิไปบอกอาจารย์ให้บอกเขาเจ้าเรียกคอก เออ ว่าซั่นนี่
เออ เอา เดี๋ยวให้บอก
จังหวะสิออกไปเบิ่งมื้อนี้มันสิได้เมี้ยนบ่
เออ ไปออกไปเบิ่งไป เดี๋ยวอาจารย์ไปเอิ้นผู้ช่วยดูก่อน
มันบ่มีผู้ไปเฮ็ดดิ เออ คันผู้ข้าบ่ไป ออกจากหั้นแล้วไปพี้ บัดนี้ก็สิแล้วนี่ก็สิไปพุ้นต่อนี่เรานี่
เออ ไป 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 เอาละซ้ำนี่ละ